โอ้ย คนคือผีป๊าด Amazing
พี่ชายพี่เอง ชื่อโจร
โจรภาษาอังกฤษอะเหรอ
โจรภาษาไทยนี่แหละ ขโมยขโจรน่ะ
อืม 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 มึงสิอายหยัง กูอุ้มมึงตั้งแต่หำเท่าขี้เกียม ตอนนี้มันเท่าตับแก่แล้ว
งานเนี้ยบ มี detail ผมสอนมากับมือครับ
สามล้านนะพี่โจร
เจอกันวัยรุ่น
สองสาม
พี่ชายพี่เองผมชื่อโจร
สองสาม
มันมี
เอ้าสองหันมา
พี่ชายผมเองอ่ะชื่อโจร
เรียนพอ
เอาเลย
ลืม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 สอง
ใครกันนี่
มา